สบายดีป้าลุง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดี FC ที่ฮักแพง
สบายดีพี่น้อง กินข้าวกับแกงหน่อไม้เด้อ นำกันเด้อ แซ่บๆ ผู้อยู่ไกล
แซ่บว่าซั่น มาเบิ่งนะมันสิแซ่บสมชื่ออยู่บ่ป้าลุง
ผู้อยู่ประเทศไทย ประเทศนอก
อีหยังยายนี่
กินข้าว โอ้ย ตะลุ กระดูกงัว
กระดูกงัว
เออ
แกงหน่อไม้ใส่กระดูกงัวแล้วก็จุดจี่คือเก่าหั่นแหละป้าลุงเอ้ย
เออ จุดจี่ แกงหน่อไม้ใส่กระดูกงัว
ไปได้ยายมื้อคืนนี่
โอ้ย
ม่วน
คืนบ่ได้นอนพอนี่
เบิ่งลำเรื่อง
ไปเบิ่งลำเรื่องบ้านพุ้นแล้ว
ลำเรื่องประเทศลาวป้าลุงเอ้ย
ไซภูทอง อันเมืองสองคอนพุ้นแหละ
ลำเรื่องประเทศลาวเฮา
เรื่องหยัง
โอ้ย ผู้ขาจื่อบ่ได้
น้องมวยกะกล้วยลูกป้าลุงเอ้ย หากว่ากินข้าวแซ่บๆนำกันยังสิมาว่ากินได้กะซอยหม้อยหากว่า <laughs> ไปกันเมื่อคืนนี่พ่อแม่น้องไข่ดาวก็ไปป้าลุงเอ้ย ไปกันหลายคู่หลายคน
เต็มรถ
แม่นั่งไม่กินจ้ะ
น้องมวยเพิ่นจะบ่กินป้าลุง มีแต่บ่าวขวัญกับยายแหละ มากินนำกันป้าลุงเฮาบาด
กินกับมันก็คือจะแข็งได้เนาะ
สบายดีป้าลุง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน กินข้าวฮองท้องไว้ก่อนป้าลุง เพราะว่ามื้อนี้เฮาสิไปเต้นไปดีดกันป้าลุงเอ้ย ขออนุญาตใส่มือกันแล้วกัน
สามคนนั่งเฮียงกันป้าลุง กะโตก็คล้ายๆกันเลย บ่มีไข่ไก่ไข่เป็ด มีแต่ไข่ไก่ บ่าวขวัญกับบัดเฒ่าก็คือสิคือพ่อใหญ่แล้ว <laughs> เบิ่งเนื้อหนัง
แซ่บลุงเอ้ย ยายก็หากมา มาหว่างยามเช้าเลยป้าลุงเอ้ย มาหว่าง 6 โมงแลง 6 โมงเช้าเนาะ มาแต่เบิ่งหมอลำเรื่องว่าซั่น
มันก็ได้นอนพอนี้ตะคืน
ส่วนน้องจักรจันทร์น่ะหลับไปแล้วป้าลุง กินข้าวเอาแฮงก่อน ก่อนเฮาสิไปเต้นไปดีด เพราะว่ามื้อนี้มีงานป้าลุงเอ้ย เป็นหยังกินข้าวบ่ค่อยแซ่บดอก ตักมันมาเสริมเด้อพ่อใหญ่ คักๆๆๆ
หน่อไม้สด แซ่บ
ป้าลุง
กล้องก็วิบวับวิบวับแสงแดดป้าลุงเอ้ย
เจ้ามันมาเปิดให้มั่ว อันนี้มันป้าลุงเอ้ย
มันแก้วบ่ ประเทศไทยเอิ้นมันเทศ
มันดาว
มันแก้ว บ้านเฮาเอิ้นมันแก้วเนาะ
มันแก้วคือมันรอด มันหยัง
มันดาว
กรุงเทพฯ เขาเจ้าเอิ้นมันเทศได้ มันอัน มันอีหยัง มันเผา มันเผา มันเทศ
ใส่อันเมียเฮ็ดอันนั้นเกาะน้องมวย
มันเชื่อม
ทอดมันให้กิน
แซ่บบ่
แซ่บครับ
น่ะ ผู้อยู่ทางหลังก็อยากกินนำแหละผู้ โอ้ เบแหละ
ว้าย เบ
ไว้เลยเฮ้ย
นี่น้ำมันเสือกเบเหนื่อย
มาลูก น้องคิมก็อยากมาลูกเอ้ย คุณ
โทรศัพท์ก็แสงหาย บัดใดก็บ่เห็นฮอดโตคน <laughs> หยาบลงเอ้ย ใส่ตัวนี้ไว้ก่อน
มันเป็นหยังโทรศัพท์นี่
แสงมันบ่ค่อยโอเคปานใด เป็นนำแสงแดดกับปานนี้ปะลุงเอ้ย คุมหน้าจอตลอด
น้องมวย ยายผมอยากห่วงบ่วงเฮาปะลุงเอ้ย
เพราะว่าบ่าวขวัญบ่ได้แปรงฟันมา2 เดือน <laughs> สังเกตเบิ่งได้เลยปะลุง
ส่วนมันอันนี้ปะลุงเอ้ยบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นมันแก้ว เป็นหยังจังเอิ้นมันแก้ว แต่ก่อนแต่กี้ปะลุงเอ้ย เวียดเพิ่นเอามาปลูก
มายามลาว
เพิ่นมายามประเทศลาวเนาะ
เอามันมาต้อน
เพิ่นเลยเอามันมาต้อนมันมาต้อน ประเทศลาวเฮานี่แหละ
เลยบ่จักซะบ่คนลาวบ่จักว่ามันหยังบ่
เลยก็เลยชื่อมันแก้ว
ก็เลยเอิ้นชื่อว่ามันเวียดหรือว่ามันแก้วหั่นปะลุง แต่ทางฝั่งไทยจักเพิ่นเอิ้นมันหยังเฮาก็ยังบ่ฮู้ปะลุงเอ้ย
ไทยเอิ้นมันอ่อน
ไทยเอิ้นมันเทมันเผา มันเดินมัน เค
หมอน้อยนี่มีแต่แนวหลอกขายหมอบ่กล้าเจ้า
อืม
เป็นหมู ทิ้งบ่
น้องมวยบ่ได้มากินข้าวร่วมซ้ำปะลุงเอ้ย สงสัยเพิ่นหายครับบ่หรือจังใด ได้ยินว่า
เพิ่นบ่อยากแกงหน่อไม้แซ่บบ่
ได้ยินว่าผัวสิไปงานเลยบ่กินข้าวปะลุงเอ้ย
แกงหน่อไม้ก็แซ่บอยู่ได้มันของนัวแก่น้อยหนึ่ง
ยังเฮิงเลยยายเฮ็ดนัวแก่
มาลองมึงโลดพระมอแม่
ยายเฮ็ดนัวแก่นะเฮ็ดแต่เผ็ดแก่
นัวแก่นัวแก่
มันยายเฮ็ดนะต้องเผ็ดแก่
อืม
ลูกชายก็บิดคิงเอิดๆปะลุงเอ้ย แล้วก็เห็นดอกว่าคิมตื่นกินนมเถื่อเดียวปะลุงเอ้ยคืนนี่ แต่ว่าจัดไปสองบ่วง
เก่งแท้ เราเป็นคนหูแต่ว่า
เป็นบางคืน
บอกความว่าสิเปลี่ยนข้าวปะลุงมื้อนี้เปลี่ยนข้าวให้ลูกชาย เฮาสิเปลี่ยนเป็นหมากไม้เนาะน้องมวย เอาเป็นผสมหมากไม้เอาปะลุงเอ้ย พอน้องมันก็ได้2 เดือนกับ มื้อ13 มื้อ 2 เดือนกับ19มื้อบ่หรือว่า20มื้อ
12 2 เดือนกับ12มื้อวันที่12
เออ12มื้อไปลุงเลย
19นี่นะอีก
2 เดือนกับ22มื้อ
22บ่
พอฮอดวันที่24นี่เพิ่นก็3 เดือน
นี่แหละเนาะ เราว่า2 เดือนกับ12มื้อวันที่22วันที่12เกิดที่24
ถ้า24นะครับพอดีเป็น3 เดือน
โอ้ฮอด3 เดือนเลย เป็นผู้บ่าวแล้ว โอ้หมอจันนอนก็ได้ใช่ปะ
ทรงผมบ่าวขวัญ บ้านนาทรงผมมันกันขี้ฝุ่นทางหลัง
อ้ายในคู่บูนนี่มีบ่ชื่อแหละ
มี
นี่
เป็นหยังบ่
10 แล้วเด้อเฮ้ย
เห็นคุณน้องสาอยู่
ขึ้นมาบ่
คุณน้องสาอยู่
หนึ่งหนึ่ง
ขนาดน้อยแล้วบ้านก็สวน
ต้องออกไปยังบ่
ลิ้น
มาคนนี้ก็สุมาพควรปะลุง มาควันเชลาที่ไปเพียงเท่านี้นะพ่อโอกาสหนักเลยกำลังกินข้าว
ไปดีพี่น้องไปสุขุสุคน
เฮาสิไปงานปะลุงมื้อนี้ จังได๋ก็บ่ให้ดราม่ากันปะลุงเอ้ย พอโอกาสหน้าปะลุงสบายดี